คือเรื่องมีอยู่ว่าจู่ๆ2-3 วันที่ผ่านมานี้หูข้างซ้ายของหมูจิ๋วมันก็มีขี้หูสีเข้มแล้วก็เยอะกว่าปกติ ปกติแล้วหมูจิ๋วจะเป็นขี้หูใสๆไม่เยอะมาก คิดว่าน่าจะเป็นกับเพราะหมูจิ๋วนอนตะแคงซ้ายทุกวันหูก็เลยพับมันก็เลยอับชื้นและมีขี้หู ผมก็เลยเอา cotton bud ค่อยๆแคะออกมา มันก็ออกมาได้ทีละนิดละนิดจนกระทั่งแฟนผมนึกได้ว่าเรามียาหยอดหูตัวหนึ่งที่เคยใช้กับเปียกแล้วมันได้ผลดีมาก เราก็เลยไปเอามาหยอดกับหมูจิ๋วบ้าง แล้วก็นวดๆนิดนึงพอเปิดหูมาก็คือสะอาดมาก
Nice.
คือมันสะอาดจนแม่ของเด็กๆจะสั่งมาติดบ้านไว้เพิ่มเลยจนกระทั่งเรามาเจอว่า
Wait a minute.
เราหยอดผิดหู สรุปคือหูฝั่งซ้ายก็สกปรกเหมือนเดิม
ข้างนี้เหรอทำไม ใช่ไหมน่ะ หยอดผิดข้างหรือเปล่าวะน่ะ
ข้างไหม
เออผิดข้าง ก็ยังว่าอยู่ สะอาดแท้จะหายไปไหนได้ มันมาเดี๋ยวนะมันมาทางนี้
ใช่ นี่เดี๋ยวต้องดูค่ะ
และหน้าหมูจิ๋วคืองงมากหนูคันอีกข้างไปหยอดอีกข้างทำไม